ตัดคลิปแล้วประมาณเกือบบ่ายสองนี่แหละแล้วก็ลงไลฟ์แล้วแม่นบ่พอกับลูกป่วนค่ะเทิงน้องหมิวเทิงอ้ายก้อนแก้วก้อนคำอยากกินตำข้าวปุ้นว่าซั่นว่าไปหาตำข้าวปุ้นสู้กินแน่เอาจริงๆเด้อฉันก็รอบรู้แล้วก็รอบคอบค่ะมื้อวานไปตลาดนัดก็ไปซื้อข้าวปุ้นมากระโปนึงค่ะเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคนคิดอยากแล้วใดๆคือเราก็ซื้อไส้กรอกแดงมาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าน้องหมิวน่ะนาง request นางบอกว่านางอยากกินแบบว่าทอดฮ้อนๆแต่ว่าความอุจุอาจาความสมองหน่อยของแม่เนาะลืมหยังค่ะลืมซื้อน้ำจิ้มมาค่ะบ่เป็นหยังค่ะกินกับตำข้าวปุ้นก็ได้ <laughs> วันนี้ตำข้าวปุ้นของเราก็จะเหมือนเดิมค่ะปลาร้าซีซอนตามสูตรแล้วก็ใส่บกกอกพร้อมเด้บกกอกกำลังสุกยิงเอ้ยฝาดดีดีหอมดีดีเราก็จะไม่ใส่มะนาวนะใส่แต่มะเขือเทศแล้วก็บกกอกแล้วก็บะขามเปียกซ้ำนี่ก็เลิศแล้วค่ะเพราะว่ายังตีลืมซื้อบักนาว <laughs> บ่แม่นหยังดอกบักนาวก็ลืมเอามาตะบ้านเต็มต้นอยู่เนาะสู่อยู่บ้านน่ะบอกเลยว่าข้าวปุ้นมื้อนี้โปนึงเด้อค่ะใส่เกือบเบิดค่ะแล้วก็เหลือไปจับนึงแล้วกูสิเหลือเฮ็ดหยังวะอยากสิบอกว่าเวลาย่างไปใส่มาใส่แถวๆปลวกแดงเด้อนะตอนนี้หญิงตั้งแต่ตอนฉันอยู่ปลวกแดงน่ะยังบ่ทันได้มีคนหูจักฉันหลายปานนี้เด้เพราะแต่ฉันลาออกจากงานกลับไปอยู่บ้านแม่นบ่บ่ว่าฉันสิไปไสหมองใดก็ตามแม่นบ่ขนาดฉันใส่ชุดธรรมดานี่มีแต่คนจำได้เอาเห็นพี่ดุดบ่กล้าทักนั่นนู่นนี่ย่างตลาดก็มีคนเอิ้นใส่แตกแซวแซวอันนี้ฉันบ่ได้เว้าเองเด้มันแม่นอีหลีบางคนก็ฮ้องใส่วางใดฮู้บ่เอามาโพดพี่เด้อลูกชายน่ะนะคันบ่เอาเอามาโพดพี่ว่าซั่นว่า <laughs> เนี่ยเห็นบ่กันเว้าจังซี่ก็สิมีคนว่าอีกเด้บัดนี้อุ้ยเข้าข้างแต่ลูกเจ้าของคือสิว่าลูกเจ้าของเป็นลูกดาราเนาะมันบ่แม่นหญิงก็คือบอกน้อยๆบอกดินแดนนั่นน่ะบางที่ฉันก็มั่นใส่มันคือกันฉันก็อิจฉามันคือกันเพราะว่าหยังตี เอฟ ซี ลูกเพจน่ะนะฮักมันมาตั้งแต่ฉันอยู่ในท้องโอ้บ่แม่นมันอยู่ในท้อง <laughs> คือแบบว่าบางคนน่ะฮักตั้งแต่พุ่นน่ะฉันตรวจพ่อสองขีดพุ่นน่ะฉันละงึดหลายหลังจากกินข้าวปอกข้าวปุ้นแล้วแม่นบ่ตกแรงมาอ้ายก้อนแก้วก้อนค่ำก็นัดกันกับบรรดาเพื่อนๆเก่าอยู่โรงงานก็คือเพื่อนเก่าอยู่โรงงานอะโอยามานั่นล่ะก็คือบรรดาพวกพี่เซียงพวกแบบว่านายบงนายบอลจังซี่เสียดายเสียดายอีกผู้นึงก็คือลูกพี่ใหญ่ก็คือพี่ไทยค่ะแล้วกลับบ้านกับสกลนครก็สั่นก็ได้พ้อกันแต่ว่ามื้อนี้แม่นบ่ประเด็นก็คือที่จริงฉันนัดกันกับพี่ส้มโอไว้แล้วเด้พี่ส้มโอว่าโอเคโอเคเจอกันเฮียนพี่นิดแต่ว่าวันนี้ส้มโอก็ไม่ได้มาเจอเราเพราะว่าส้มโอพาตะวันไปโรบินสันบ่เป็นหยังค่ะข้างหน้าก็มีพี่ส้มโอว่าเดี๋ยวจังพ้อกันเออมาเว้าเรื่องประเด็นมาตอบเรื่องประเด็นหลายคนถามว่าทำไมไม่เห็นถ่ายคลิปกับพี่ส้มโอทะเลาะกันเหรอคะอยากเห็นคลิปน้องตะวันนั่นโน่นนี่หนึ่งสองสามสี่โอเคมาเรามาตอบในคลิปนี้ก็แล้วกันนะเคลียร์ประเด็นเรื่องพี่ส้มโอเด้อโอเคพวกฉันผิดกันอีหลีหญิงพวกฉันทะเลาะกันทะเลาะกันแบบรุนแรงเลยเพราะว่าหยังตีมือนั่นนั่งกินน้ำเก๊กฮวยน้ำกันนั่งกินบ่ลงโตค่ะจากที่นั่งกินเป็นลังแม่นบ่เหลือน้ำเก๊กฮวยอยู่ประมาณสองแก้วค่ะแล้วก็ญาติกันกินบัดนี้ฉันน่ะสิกินเบิดแก้วแต่ว่าพี่ส้มโอบอกว่าอยู่ไว้อยู่ไว้มึงสิกินหยังเบิดแก้วจงไว้แต่กินแบบว่าโดนๆแน่แล้วบัดนี้ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามีปากเสียงกันหลังจากนั้นก็เลยบ่คุยกันเท่าซุมื้อนี้ค่ะประเด็นเรื่องน้ำเก๊กฮวยแก้วเดียวเพราะว่าหยังตีณตอนนั้นมื้อนั้นมันดึกแล้วก็เลยบ่ได้ไปซื้อนั่นนะก็เลยผิดกันนั่นนะเอาง่ายๆว่าญาติกันกินน้ำเก๊กฮวยนั่นแหละ <laughs> ยายเว้าเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้มันเรื่องจริงคือเจ้าจ้อจี้เนี่ยโอ้ยฉันหยอกฉันกับพี่ส้มโอนะบ่ได้ทะเลาะกันจ้าก็ยังคุยกันตลอดไลน์หากันตลอดยังคุยกันแต่ว่าเราแค่แบบว่าเวลาบ่ตรงกันนั่นนะเพราะว่าพี่ส้มโอนั่งก็มีตะวันแม่นบ่ส่วนฉันแม่นบ่จักไปไสมาไสมาแล้วมาแต้มแล่นหน้าแล่นหลังมาลงมาละย่องนี่โอ้ยไปหันไปนี่ทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วมื้อนี้นั่นคันบ่ได้นัดพี่นิดล่วงหน้านั่นจ้างก็บ่ได้มาเด้นั่นน่ะแต่ว่าพี่นิดแล้วก็บอกว่าพี่ว่างตลอดเขามาหาได้เลยว่าซั่นว่าเลยนี่ปานิดเพิ่นน่ะสะออนหลานแฮงยิงล่าสุดดินแดนได้ฉายาใหม่อีกแล้วลุงเสี่ยงกับปานิดเอิ้นวางใดหูบ่บักปลาปักกระเป้าว่าซั่นว่า จะเป็นคือคักคือแหน่เอิ้นนี่ขึ้นเห็นภาพเลยลุงเสี่ยงเพิ่นก็จะแม่นเอิ้นคักเอิ้นแหน่ปลาปากกระเป๋าเอ้ยปลาปากกระเป๋าว่าซั่นว่าว่าให้ดินแดนโอ้ยฉันละเงิดหลายฉันละหัวว่าซั่นไอ้เสี่ยงจังได๋จังค่อยคิดพ้อเอามันก็คืออีหลีเนาะคือปลาปากกระเป๋าพองลมว่าซั่นว่ายามย่างแฮงคักขี้โผเฮ็ดอึ้งลึงอึ้งลึงอยู่คือจังปลาปากกระเป๋านี่ล่ะนี่ล่าสุดดินแดนได้ฉายาใหม่แล้วค่ะปลาปากกระเป๋าของลุงเสี่ยงของป้านิด <laughs> ตอนนี้บ่เอิ้นดินแดนแล้ว วันนี้เมนูที่เราจะมาทำกินก็คือต้มไก่บ้านค่ะต้มไก่บ้านประมาณเครื่องตัวนี่แหละไอ้เสี่ยงเอามาตาบ้านแล้วก็ลาบเนื้อค่ะแต่ว่าวันนี้เราจะทำเป็นลาบสุกนะเพราะว่าไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำว่าช่วงนี้ท้องบ่ค่อยดีอันท้องเสียย้อนว่ามือใดว่าติมือที่กินไข่ปิ้งไม่เท่านั่นล่ะเพราะว่ายังตีมันค้างคืนค่ะบ่ได้เอาใส่ตู้เย็น <laughs> นางสัตว์จนเบิดตั้งแต่กินไข่ปิ้งจากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำวางใดหูบ่ฉันยังขี้ทันได้เศร้าอยู่ว่าซั่นว่า <laughs> เฮ็ดลาบเนื้อแม่นบ่มื้อนี้ไอ้ก่อนแก้วก่อนค่ำก็สิโชว์ฝีมือเองเลยเด้เฮ็ดลาบเนื้องัวสุกแบบว่าเป็นแห้งๆเด้แบบเป็นผงแบบเนี้ยว้ายแซ่บบักคักเลยนี่คนซิมของเฮาก็คือน้องบอลค่ะหรือว่าน้องรอพวกฉันเอิ้นฉายามันแต่ว่าบักรอเพราะว่าหยังตีคลิปลุกมันต้องรออยู่ตลอดเวลาค่ะ <laughs> มื้อนี้ดินแดนมาเฮียนปานิดแม่นบ่อุ้ยก็ตื่นตาตื่นใจบักคักแล่นเข้าห้องนั่นออกห้องนี่ค่ะแต่ว่าก็อยู่ยังบ่ทันได้ได้โดนดอกหญิงอยู่ประมาณแค่สองชั่วโมงนี่ล่ะเพราะว่าหยังตีประมาณเวลาสองทุ่มดินแดนมันง่วงนอนครับต้องขอตัวกลับก่อนครับ